สวัสดีค่ะ หญิงสาวชาวอเมริกัน เชื้อสายเวียดนามวัย ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นนักศึกษาชั้นนำของมหาวิทยาลัยเยล ถูกพบในท่าห้อยหัวในช่องกำแพงในวันแต่งงานของเธอ วันนี้เราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในอเมริกา ผู้เคราะห์ร้ายเคยเป็นดาวเด่นของโรงเรียนสมัยมัธยมปลายและมหาวิทยาลัย อย่างไรก็ตาม ขณะที่เธอกำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยเยล เธอก็หายตัวไปอย่างลึกลับในห้องปฏิบัติการ และต่อมาก็ถูกพบว่าเสียชีวิตแล้ว แล้วเกิดอะไรขึ้นในปีนั้น และทำไมผู้ก่อเหตุถึงได้ลงมือกับนักศึกษาหญิงเช่นนี้ ต่อไปเราจะย้อนเวลากลับไปในปี สองพันเก้า เพื่อตรวจสอบรายละเอียดของคดีนี้ มหาวิทยาลัยเยลตั้งอยู่ที่เมืองนิวเฮเวน รัฐคอนเนคติคัต สหรัฐอเมริกา เยลเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนที่มีชื่อเสียงระดับโลก และเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา อยู่ในกลุ่ม แปด โรงเรียน ไอ วี League ชั้นนำของอเมริกา ทีมคณาจารย์ ระดับวิทยาศาสตร์ และสิ่งอำนวยความสะดวกในการสอนของมหาวิทยาลัยเยล เรียกได้ว่าเป็นระดับโลกในด้านผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ณ เดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ ในบรรดาศิษย์เก่าอาจารย์และนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเยล มีผู้ได้รับรางวัลโนเบลมากถึง หกสิบห้า คน ผู้ได้รับเหรียญฟิลส์ ห้า คน และผู้ได้รับรางวัลทัวริง สาม คน นอกจากนี้ยังมีบุคคลที่มีชื่อเสียงมากมายที่เคยศึกษาที่นี่ ในจำนวนนี้รวมถึงประธานาธิบดีสหรัฐ วิลเลียม ฮาวเวิร์ด แทฟต์ เจอรัลด์ ฟอร์ด จอร์จ เอช ดับเบิลยู บุช บิล คลินตัน และจอร์จ ดับเบิลยู บุช ตัวละครหลักของเรื่องคือแอนนี่ลี หรือที่รู้จักกันในชื่อทูเล เธอเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเยล เธอมาจากครอบครัวชาวเวียดนาม เกิดที่ซานโฮเซ แคลิฟอร์เนีย เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ตั้งแต่ยังเด็ก หญิงสาวที่เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า คนนี้ เป็นที่รู้จักในฐานะผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมาแต่กำเนิด ความฝันของเธอคือการเป็นนักวิจัยด้านชีวการแพทย์ โดยหวังว่าสักวันหนึ่งจะสามารถรักษากลุ่มอาการที่รุนแรงได้ เมื่อไปโรงเรียน ทูมีผลการเรียนที่น่าชื่นชมเสมอ โทนี่ เดอวิล อาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนมัธยมยูเนียนไมล์เคยให้ความเห็นว่า เธอเป็นนักเรียนที่มีบุคลิกดี กระตือรือร้น เป็นที่รักของครูและเพื่อนๆ ครูทุกคนที่นี่มีความประทับใจอย่างลึกซึ้งต่อทู เธอเป็นหนึ่งในสองนักเรียนที่เรียนดีที่สุดของชั้นปีที่ สิบสอง และเป็นคนที่มีอุดมการณ์ในการใช้ชีวิต หลังจากสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมปลาย ด้วยความสามารถที่โดดเด่น และผลการเรียนที่ยอดเยี่ยม ทูสามารถเอาชนะคู่แข่งจำนวนมากได้อย่างง่ายดาย เพื่อรับทุนการศึกษาที่มหาวิทยาลัยโรเชสเตอร์ นิวยอร์ก สูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า สี่จุดหกแปด ล้านบาทตามอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบัน ที่มหาวิทยาลัย เธอเรียนวิชาเอกชีววิทยาระดับเซลล์ และชีววิทยาพัฒนาการ ด้วยความฉลาดที่ไม่ธรรมดาของเธอ เธอจึงได้รับการยกย่องจากนักศึกษาในมหาวิทยาลัย ว่าเป็นไอน์สไตน์รุ่นต่อไป นอกจากผลการเรียนที่ยอดเยี่ยมแล้ว ทรูยังเป็นที่รู้จักในฐานะหญิงสาวร่างเล็ก มีเสน่ห์ และมีความเป็นตะวันออกอย่างชัดเจน ในสายตาเพื่อนๆ เธอเป็นคนมีอารมณ์ขันมาก มองโลกในแง่ดีเสมอ และเต็มไปด้วยพลัง หลังจากสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีด้วยเกียรตินิยม ในปี สองพันแปด ทูได้รับการตอบรับเข้าศึกษาในหลักสูตรบัณฑิตศึกษาที่มหาวิทยาลัยเยล เธอวางแผนที่จะมุ่งมั่นจนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาเภสัชวิทยาในปี สองพันสิบสาม นอกจากนี้เธอยังเข้าร่วมกิจกรรมนอกหลักสูตรต่างๆ ของมหาวิทยาลัยอีกด้วย เธอถึงกับเขียนบทความเกี่ยวกับความปลอดภัยในวิทยาเขตของโรงเรียนในหัวข้อ อาชญากรรมและความปลอดภัยในนิวเฮเวน นอกจากเส้นทางอาชีพที่กว้างไกล พร้อมอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้า ทูยังมีความรักที่สวยงามกับโจนาธาน วิดาวสกี้ นักศึกษาบัณฑิตศึกษา สาขาฟิสิกส์และคณิตศาสตร์ประยุกต์ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย พวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน เป็นรักแรกของกันและกัน เมื่อครั้งเรียนที่มหาวิทยาลัยโรเชสเตอร์ ในเวลานั้นเหลือเวลาอีกเพียง ห้า วัน ทูก็กำลังจะแต่งงานกับโจนาธาน คนรักของเธอ หลังจากคบหากันมาระยะหนึ่ง พวกเขาก็หมั้นกัน และวางแผนที่จะจัดงานแต่งงานในวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันเก้า ที่ลองไอซ์แลนด์ ในวันที่ แปด กันยายน สองพันเก้า แม้ว่างานแต่งงานจะใกล้เข้ามา แต่เธอก็ยังคงขยันและมุ่งมั่นทำงานวิจัยในห้องปฏิบัติการของมหาวิทยาลัย ตามปกติ วันนั้นเธอออกจากบ้านไปมหาวิทยาลัย ตกค่ำเพื่อนร่วมห้องของเธอเห็นว่าทูยังไม่กลับมา และไม่สามารถติดต่อเธอได้ แฟนหนุ่มของเธอก็โทรหาเธอไม่ติดเช่นกัน ด้วยความกังวล พวกเขาจึงโทรศัพท์แจ้งตำรวจ ในตอนแรก ตำรวจสันนิษฐานว่า ทูอาจมีอาการกลัวการแต่งงาน และต้องการหนีไปที่ไหนสักแห่งสักสองสามวัน อย่างไรก็ตาม หลังจากการสืบสวน ตำรวจพบว่าเรื่องนี้ไม่ได้ง่ายอย่างนั้น ยิ่งการหายตัวไปของเธอยาวนานเท่าไหร่ การเปลี่ยนแปลงก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ตำรวจได้เรียนรู้จากเพื่อนๆของทูว่าเธอเป็นคนที่ระมัดระวังตัวมาก และคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองอยู่เสมอ นอกจากการเรียนและทำการทดลองแล้ว เธอแทบจะไม่ไปสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยตามลำพัง เมื่อตำรวจตรวจค้นห้องทำงานของทู พวกเขาพบโทรศัพท์มือถือและกระเป๋าเงินของเธอยังคงวางอยู่บนโต๊ะทำงาน และเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก ในห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือการดิ้นรนใด ๆ ในห้องปฏิบัติการซึ่งอยู่ห่างจากห้องทำงานของทูเพียงเล็กน้อย ก็ไม่พบเธอเช่นกัน โชคดีที่มหาวิทยาลัยเยลให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในวิทยาเขตเสมอ มีการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด เจ็ดสิบห้า ตัวในมหาวิทยาลัย เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยแบบปิด เนื่องจากห้องปฏิบัติการมีปัญหาด้านความเป็นส่วนตัวและความลับ จึงไม่มีกล้องวงจรปิด แต่ในสถานที่สำคัญต่างๆ เช่น ทางเข้าและทางออกยังคงมีการจามทราบอย่างเข้มงวด เพียงแค่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด ก็สามารถติดตามร่องรอยของทูได้อย่างง่ายดาย ในวันต่อมา มหาวิทยาลัยเยลได้มอบ footage จากกล้องวงจรปิดทั้งหมดในมหาวิทยาลัยให้กับตำรวจ หลังจากการตรวจสอบอย่างละเอียด บันทึกจากกล้องวงจรปิดในวันที่ แปด กันยายน สองพันเก้า แสดงให้เห็นว่าทูได้เข้าไปในพื้นที่ห้องปฏิบัติการเวลา สิบนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาเช้า เธอสวมชุดเดรสสีน้ำตาล และเสื้อเชิ้ตสีเขียว ในมือกำลังถือบางอย่าง อาจเป็นเอกสารการวิจัย นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นเธอ หลังจากนั้นกล้องวงจรปิดที่ทางเข้าออกไม่พบว่าเธอเดินออกไปข้างนอก และในเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเที่ยงของวันนั้น พื้นที่ห้องปฏิบัติการมีสัญญาณเตือนไฟไหม้ดังขึ้น ทุกคนที่เห็นสัญญาณเตือนไฟไหม้ต่างก็อพยพออกจากอาคาร แต่ไม่เห็นทูออกจากที่นั่น นั่นหมายความว่าในตอนนั้นเธออาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ห้องปฏิบัติการอีกต่อไป พูดอีกอย่างก็คือ เธอหายตัวไปภายในเวลาไม่ถึง สาม ชั่วโมง ตั้งแต่ สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึง สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที เนื่องจากเธอสูงเพียงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร และมีรูปร่างบอบบาง หลังจากนั้นตำรวจจึงคิดว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่ใครบางคนจะยัดเธอใส่กระเป๋าใบใหญ่ หรืออะไรบางอย่าง แล้วพาเธอออกจากห้องปฏิบัติการไป ตำรวจจึงตรวจสอบกล้องวงจรปิดอีกครั้ง แต่พบว่าทุกคนที่ออกไปข้างนอก ต่างก็พกพาสิ่งของน้อยมาก และความเป็นไปได้นั้นก็ถูกตัดออกไป แล้วมีทางไหนที่จะหลบหนีจากการจำทราบได้หรือไม่ ในความเป็นจริง มีซากและมูลสัตว์จำนวนมากที่ต้องกำจัดทุกวันในห้องปฏิบัติการ มีความเป็นไปได้สูงที่ทูจะถูกนำใส่รถขนขยะ และถูกนำตัวออกไป หลังจากนั้นตำรวจก็ได้ส่งกำลังจำนวนมากไปติดตาม และค้นหากองขยะที่ขนส่งมาจากห้องปฏิบัติการ น่าเสียดายที่พวกเขาไม่พบร่องรอยอะไรเลย ตำรวจได้ค้นหาเป็นเวลาสามวัน แต่ก็ยังไม่พบเบาะแสใด ๆ ในเวลานั้น ทั่วทั้งมหาวิทยาลัยเยลถูกปกคลุมไปด้วยบรรยากาศที่มืดมน ทางมหาวิทยาลัยยังได้ตั้งรางวัล หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ เพื่อสนับสนุนให้ทุกคนช่วยกันค้นหาและให้เบาะแสเกี่ยวกับเธอ คู่หมั้นของเธอบินมาจากนิวยอร์ก และพ่อแม่ของเธอก็บินมาจากแคลิฟอร์เนีย เพื่อรอฟังข่าวของลูกสาว ภายใต้แรงกดดันอย่างหนัก ตำรวจตัดสินใจทำการตรวจค้นอย่างละเอียดอีกครั้ง ที่ห้องปฏิบัติการที่ทูทำงาน และชั้นใต้ดินทั้งหมด ห้องปฏิบัติการของเธอตั้งอยู่ที่ชั้นใต้ดินของศูนย์วิจัยสัตว์ของเยล ทันทีที่ก้าวเข้าไปในชั้นใต้ดิน กลิ่นเหม็นที่อธิบายไม่ถูกก็โชยปะทะใบหน้าของพวกเขา เพราะที่นี่พวกเขาเลี้ยงสัตว์จำนวนมาก เพื่อให้แพทย์และนักศึกษาทำการทดลอง ทุกหนทุกแห่งเต็มไปด้วยสัตว์ทดลอง ตามคำอธิบายของตำรวจ พื้นที่ดังกล่าวให้ความรู้สึกเหมือนสุสานใต้ดิน ตำรวจยังได้จัดตั้งทีมแฟ่พี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หลายร้อยคนเพื่อเข้าร่วมการค้นหา พวกเขาถูกแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่ม เริ่มจากห้องปฏิบัติการของทู และตรวจสอบห้องปฏิบัติการใกล้เคียงทีละห้อง พวกเขาใช้ลูมินอลซึ่งเป็นสารตรวจจับคราบเลือดที่ช่วยให้เรืองแสง แม้ว่าที่เกิดเหตุจะถูกทำความสะอาดแล้ว ก็ยังคงทิ้งร่องรอยไว้ และก็เป็นจริงตามคาด ครั้งนี้เจ้าหน้าที่สืบสวนพบคราบเลือดจางๆ บนประตูห้องปฏิบัติการ จี สิบสาม ของเธอ พวกเขายังพบถุงมือยางสีน้ำเงิน ถุงเท้าสีขาวหนึ่งข้าง เสื้อกาวห้องปฏิบัติการสีเหลือง บนเพดานห้องปฏิบัติการ ทั้งหมดมีคราบเลือดของทู ทีมสืบสวนอีกกลุ่มหนึ่ง ยังบังเกิญพบลูกปัดเม็ดเล็ก ๆ ที่ดูเหมือนลูกปัดที่หลุดมาจากสร้อยคอ ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าด้านหลังห้อง จี ยี่สิบสอง หลังจากตรวจสอบกับบันทึกกล้องวงจรปิด ก็พบว่าลูกปัดนั้นเป็นของทูจริง ๆ ในระหว่างการค้นหาทุกคนได้กลิ่นเหม็นที่น่าสะอิดสะเอียนมาก แต่บริเวณโดยรอบล้วนเป็นห้องเล็กๆ ไม่มีที่ไหนที่จะซ่อนคนได้เลย มันแปลกประหลาดอย่างยิ่ง เพื่อยืนยันที่มาของกลิ่นเหม็น ตำรวจได้นำสุนัขตำรวจมา สุนัขตัวนั้นก็ไม่ทำให้ตำรวจผิดหวัง และส่งสัญญาณไปยังกำแพงแห่งหนึ่ง กำแพงดังกล่าวมีช่องขนาดเท่าหน้าจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งใช้สำหรับซ่อมแซมท่อ และมีแผ่นเหล็กกล้าไร้สนิมติดตั้งอยู่ เมื่อตำรวจค่อยๆ ถอดสกรูและเปิดแผงควบคุมออก ทุกคนในห้องต่างก็ตกตะลึงกับสิ่งที่พวกเขาเห็น มันคือร่างมนุษย์ที่กำลังเน่าเปื่อย และคนนั้นก็คือทู เธอถูกยัดกลับหัวเข้าไปในกำแพงแคบๆ ด้านหลังแผ่นสแตนเลสโลหะ ใกล้กับตู้ล็อกเกอร์ของห้อง จี ยี่สิบสอง เท้าของเธอสวมถุงเท้าเพียงข้างเดียว มือของเธอสวมถุงมือสีน้ำเงิน วันที่ สิบสาม กันยายน ควรจะเป็นวันแต่งงานของเธอ มันควรจะเป็นวันที่มีความสุขที่สุดในชีวิตสำหรับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่งานแต่งงานนั้นกลับกลายเป็นงานไว้อาลัย ความจริงที่ครอบครัวและคนที่เธอรักไม่สามารถยอมรับได้ การชันสูตรศพยืนยันว่า เธอเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ เนื่องจากการบาดเจ็บและแรงกดที่คอ เธอมีกระดูกขากรรไกรและกระดูกไหปลาร้าหัก และบาดแผลเหล่านั้นเกิดขึ้นในขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่ ในเวลานั้นที่มหาวิทยาลัยเยลอันทรงเกียรติ สื่อมวลชนทุกแขนงต่างก็มาทำข่าว เหตุการณ์สะเทือนขวัญที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ได้เกิดขึ้นทำให้ผู้ปกครองและนักศึกษาของมหาวิทยาลัย ต่างก็สับสนวุ่นวาย หนึ่งวันหลังจากพบร่างของทู ผู้คนกว่า สองพัน คนได้มารวมตัวกันที่บริเวณมหาวิทยาลัยเยล พร้อมจุดเทียนเพื่อแสดงความไว้อาลัยต่อเธอ การจากไปของเธอส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อจิตใจของนักศึกษาที่เรียนอยู่ที่นี่ นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้น นักศึกษาในมหาวิทยาลัยต่างก็หวาดกลัวที่จะไปเรียน หรือทำการทดลองคนเดียวเป็นเวลานาน พวกเขาจะไปเป็นกลุ่มเสมอ ทุกครั้งที่ไปมหาวิทยาลัยและห้องปฏิบัติการ วิทยาเขตที่เคยปลอดภัยและสะดวกสบาย กลับกลายเป็นตึงเครียดและน่าอึดอัดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หลังจากนั้น มหาวิทยาลัยเยลได้ออกมาตรการมากมาย เพื่อปลอบขวัญนักศึกษาและผู้ปกครอง เพื่อปรับปรุงความปลอดภัยในวิทยาเขตของมหาวิทยาลัย และสถานการณ์ก็ดีขึ้น มีเพียงนักศึกษาหรือเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยที่ได้รับบัตรเท่านั้นที่สามารถเข้าพื้นที่ห้องปฏิบัติการได้ บัตรแต่ละใบมีสิทธิ์แตกต่างกัน และสามารถเปิดได้เฉพาะประตูที่กำหนดเท่านั้น แล้วผู้ก่อเหตุสามารถหลีกเลี่ยงการจำทราบ หลังจากลงมือและซ่อนเธอไว้ในที่ลับเช่นนั้นได้อย่างไร ถุงมือ ถุงเท้า และสิ่งของอื่น ๆ ที่เปื้อนเลือด ก็ถูกซ่อนไว้บนเพดาน แสดงให้เห็นว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนที่สามารถเข้าออกห้องปฏิบัติการในชั้นนี้ได้อย่างอิสระ และคุ้นเคยกับโครงสร้างของห้องปฏิบัติการเป็นอย่างดี ในความเป็นจริง เพียงสองวันหลังจากที่ทูหายตัวไป ตำรวจได้ระบุผู้ต้องสงสัย สาม คน และเริ่มการสืบสวนเกี่ยวกับพวกเขา คนแรกคือเรมอนด์ คลาร์ก ช่างเทคนิคที่รับผิดชอบห้องปฏิบัติการสัตว์ คนที่สองคือแลรี่ กอดฟรี เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในการบำรุงรักษาอุปกรณ์ คนที่สามคือโจนาธาน วิดดาวสกี้ ว่าที่สามีของเธอ ผู้ต้องสงสัยคนแรก เรมอนด์ อายุ ยี่สิบสี่ ปี งานหลักของเขาคือการดูแลสัตว์ขนาดเล็กที่ใช้ในห้องปฏิบัติการ และทำความสะอาดห้องปฏิบัติการที่ทูทำโครงการวิจัยอยู่ รวมทั้ง เขาเคยมีความขัดแย้งกับเธอเกี่ยวกับวิธีการจัดการหนูทดลองในห้องปฏิบัติการ เรมอนด์ทำงานที่มหาวิทยาลัยเยลมาหลายปี และรู้จักห้องปฏิบัติการทั้งหมดเป็นอย่างดี นอกจากนี้บัตรเข้าออกของเขามีสิทธิ์ค่อนข้างกว้างขวาง และเขาสามารถเข้าออกห้องปฏิบัติการหลายแห่งได้อย่างอิสระ รวมถึงห้องปฏิบัติการที่ทูทำงานอยู่ด้วย ตำรวจได้ทำการสัมภาษณ์พิเศษกับเรมอนด์ เรมอนด์กล่าวว่า ผมเข้าไปในอาคารห้องปฏิบัติการตอน เจ็ดโมงเช้า ถึง สิบโมงสามสิบแปดนาทีเช้า ผมเห็นเธอเดินเข้าไปในห้องปฏิบัติการ ตอน สิบสองโมงสามนาที ผมเห็นเธอออกจากห้องปฏิบัติการ ส่วนจะไปไหนนั้นผมไม่รู้ เมื่อสัญญาณเตือนไฟไหม้ดังขึ้นตอน สิบสองโมงห้าสิบห้านาที ผมก็ออกจากอาคาร หลังจากนั้นผมก็กลับเข้ามา ถึง สี่โมงเย็น ผมถึงออกจากอาคารและกลับบ้าน จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด ตำรวจพบว่าเวลาที่เรมอนด์กล่าวถึงนั้นถูกต้องทั้งหมด แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่าทูจากไป ซึ่งไม่ตรงกับที่กล้องบันทึกได้ มีอีกจุดหนึ่ง คือหลังจากออกจากอาคารห้องปฏิบัติการ เขาออกไปนั่งที่บันได เอามือทั้งสองข้างกุมศีรษะด้วยท่าทีที่ค่อนข้างหนักใจ จากการสังเกตดูเหมือนว่าเขากำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ในใจ แต่นั่นก็ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้ ที่มหาวิทยาลัยมีเพื่อนร่วมงานหลายคนพูดถึงเขาในทางที่ดี ในการทำงาน เรมอนด์ยังได้รับการประเมินว่าเป็นคนที่จริงจังและระมัดระวังมาก หากมีนักศึกษาคนใดออกจากห้องปฏิบัติการไป โดยที่ทิ้งความสกปรกไว้ไม่ทำความสะอาดให้เรียบร้อย เขาจะรู้สึกไม่พอใจมาก หลังจากเก็บตัวอย่างที่จำเป็นบางส่วนไปตรวจ ตำรวจก็ปล่อยตัวเรมอนด์กลับไป ผู้ต้องสงสัยคนที่สองคือแลรี่ คนงานที่รับผิดชอบในการบำรุงรักษาอุปกรณ์ในชั้นใต้ดิน วันนั้นเขามาเปลี่ยนอุปกรณ์ส่องสว่างในห้องปฏิบัติการ บัตรเข้าออกของเขามีสิทธิ์เข้าถึงได้กว้างขวาง และเขาคุ้นเคยกับหลังคา และท่อร้อยสายต่างๆ ในห้องปฏิบัติการเป็นอย่างดี เนื่องจากร่างของทูถูกซ่อนไว้อย่างมิดชิด เขาจึงเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยมากที่สุด เมื่อตำรวจสอบถาม แลรี่ตอบว่า ผมเข้าไปในห้องปฏิบัติการของทูเป็นเวลาสั้นๆ ตอนนั้นประมาณ สิบเอ็ด โมง หลังจากสัญญาณเตือนไฟไหม้ดังขึ้น ผมก็วิ่งออกไปพร้อมกับฝูงชน หลังจากสัญญาณเตือนภัยดับลง ผมก็กลับมาที่ห้องปฏิบัติการ และทำงานส่วนของแลรี่ต่อจนเสร็จ สุดท้าย ผมออกจากห้องปฏิบัติการตอนบ่ายสองโมงสามสิบนาที หลังจากนั้นตำรวจก็ไม่พบช่องโหว่เมื่อเปรียบเทียบกับวิดีโอจากกล้องวงจรปิด และปล่อยตัวเขาไป ผู้ต้องสงสัยคนสุดท้ายคือโจนาธาน ซึ่งเป็นว่าที่สามีของทู หลังจากการสืบสวน โจนาธานมีหลักฐานพิสูจน์ที่อยู่ที่สมบูรณ์ ดังนั้นข้อสงสัยจึงถูกตัดออกไป หลังจากนั้นตำรวจได้สืบสวนผู้ต้องสงสัยทั้งหมดที่สามารถเข้าห้องปฏิบัติการของทูได้ แต่ไม่พบใครที่ยืนยันได้ แล้วผู้ลงมือที่แท้จริงคือใคร ตำรวจสงสัยว่าพวกเขาอาจพลาดเบาะแสสำคัญไปหรือไม่ จึงตัดสินใจสืบสวนทุกคนที่เข้าออกห้องปฏิบัติการของทูอีกครั้ง ครั้งนี้ตำรวจได้ตรวจสอบบันทึกการใช้บัตรเข้าออกห้องปฏิบัติการของเธอ และพบสิ่งผิดปกติ เรมอนด์ผู้รับผิดชอบในการดูแลสัตว์ในห้องปฏิบัติการ ได้เข้าออกห้องปฏิบัติการถึง สิบเอ็ด ครั้งในช่วงเวลาสั้นๆ ตำรวจได้ทำการสืบสวนเป็นพิเศษ เกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่ผิดปกติดังกล่าว และได้พบเบาะแสใหม่ ตามขั้นตอนการเข้าออกห้องปฏิบัติการ ทุกคนจะต้องเช็คอินด้วยบัตร ไอ ดี แม่เหล็กข้างประตูก่อนเข้าห้องปฏิบัติการ เมื่อตรวจสอบบัตร ไอ ดี ทั้งหมด พบว่าทูใช้ปากกาสีน้ำเงินในการลงชื่อเข้าใช้เสมอ ส่วนเรมอนใช้ปากกาสีดำในการลงชื่อเข้าใช้เสมอ แต่หลังจากนั้นพวกเขาพบว่าเขาใช้ปากกาสีน้ำเงินในการลงชื่อเข้าใช้ นั่นทำให้ทุกคนสงสัยว่า เขาได้เอาปากกาสีน้ำเงินของทูไป หลังจากนั้นตำรวจยังได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดของเรมอนกับหน้าจอจำซัดในห้องปฏิบัติการ เรมอนสวมชุดสีน้ำเงินด้านใน และเสื้อกาวห้องปฏิบัติการสีเหลืองด้านนอก ซึ่งตรงกับเสื้อกาวห้องปฏิบัติการสีเหลืองเปื้อนเลือดที่ตำรวจพบก่อนหน้านี้ เป็นไปได้ว่าเสื้อกาวห้องปฏิบัติการที่เขาสวม ได้เปื้อนเลือดในขณะที่ก่อเหตุ และหลังจากนั้นก็ถูกทิ้งไป กล้องวงจรปิดที่ทางเข้าและทางออกของพื้นที่ห้องปฏิบัติการ แสดงให้เห็นว่าเรมอนเดินออกไปข้างนอก หลังจากสัญญาณเตือนไฟไหม้ดังขึ้น ในตอนนั้นบนชุดสีน้ำเงินของเขามีรอยสีแดงที่ดูเหมือนคราบเลือด หลังจากสัญญาณเตือนภัยหยุดลง เขาก็กลับเข้าไปในพื้นที่ห้องปฏิบัติการ และซ่อนร่องรอยบนชุดทำงานของเขา จากสิ่งที่ตำรวจค้นพบ พวกเขาเชื่อว่าเรมอนมีความเสี่ยงที่จะเป็นผู้ก่อเหตุมากที่สุด แต่ด้วยหลักฐานเพียงเท่านี้ เห็นได้ชัดว่ายังไม่เพียงพอที่จะตัดสินว่าเขากระทำผิด ตำรวจได้เชิญ ดรเฮนรี่ซีลี ผู้ก่อตั้งศูนย์นิติวิทยาศาสตร์เฮนรี่ลีในอเมริกา เขามีฉายาว่าเชอร์ล็อกโฮมส์แห่งไต้หวัน เขาเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ ชาวอเมริกันเชื้อสายจีนที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก เขามีส่วนสำคัญในการไขคดีร้ายแรงมากมาย เราก็เคยทำวิดีโอเกี่ยวกับเขาไว้บ้าง คุณสามารถลองกลับไปดูได้ ดรลีมาถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว เพื่อตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ที่เก็บได้จากคราบเลือด ปากกาที่ใช้ลงชื่อ ถุงเท้า ถุงมือ และเสื้อกาวของห้องปฏิบัติการที่พบในที่เกิดเหตุ หลังจากการเปรียบเทียบ ยืนยันว่าร่องรอยบนหลักฐานเหล่านั้นมี ดี เอ็น เอ ของทั้งทูและเรมอน ดรลีกล่าวว่า ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ดังกล่าว เป็นหลักฐานที่ไม่อาจโต้แย้งได้ แม้ว่าเขาจะแก้ตัวอย่างไร เขาก็ไม่สามารถปฏิเสธความจริงที่ว่า เขาเป็นผู้ที่ทำให้ทูเสียชีวิตได้ หลังจากนั้นตำรวจได้ดำเนินการจับกุมเรมอนในข้อหาทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต เวลา แปดโมงยี่สิบห้า นาที วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันเก้า ตำรวจได้จับกุมเรมอนที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ห่างจากมหาวิทยาลัยเยล สามสิบห้า ศาลกำหนดวงเงินประกันตัวของเขาไว้สูงถึง สาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หลังจากถูกจับกุม เรมอนไม่มีความสามารถในการจ่ายเงินประกันตัว ดังนั้นเขาจึงถูกคุมขังในเรือนจำความปลอดภัยสูงสุดในคอนเนตทิคัต ในวันที่ หก ตุลาคม สองพันเก้า ศาลสูงคอนเนคติคัตได้พิจารณาคดีอย่างเป็นทางการ ในระหว่างการพิจารณาคดี เรมอนไม่ได้แก้ต่างข้อกล่าวหาการทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตของเขา แต่เพียงกล่าวขอโทษต่อผู้เคราะห์ร้าย และคู่หมั้นของผู้เคราะห์ร้ายต่อหน้าศาล ก่อนที่จะถูกนำตัวไป เรมอนได้แสดงความสำนึกผิดที่สายเกินไปของเขา เขากล่าวว่า แอนนี่เป็นผู้หญิงที่ดี ผมขอโทษที่พรากชีวิตของเธอไป และทำให้หลายคนต้องเจ็บปวด แม่ของทูคุณวิเวียนลี เนื่องจากไม่สามารถทนต่อความกระทบกระเทือนจิตใจได้ จึงไม่ได้เข้าร่วมการพิจารณาคดีดังกล่าว คุณวิเวียนเคยร้องไห้สะอึกสะอื้นผ่านสื่อ และกล่าวว่า ลูกสาวของฉันน่าจะมีชีวิตที่มีความสุขมากหลังจากแต่งงาน ลูกเคยเล่าให้ฉันฟังหลายครั้งเกี่ยวกับแผนการในอนาคตของเธอ แต่ไม่นึกเลยว่าวันที่กำหนดจัดงานแต่งงาน กลับเป็นวันที่เราได้รับข่าวเกี่ยวกับลูก ฉันได้สูญเสียลูกสาวไปตลอดกาลและจะไม่มีวันได้เห็นหน้าหลานๆของฉันอีกแล้ว ด้านนอกห้องพิจารณาคดี พ่อของเรมอน พ่อของผู้ก่อเหตุกล่าวว่า หัวใจของผมหนักอึ้งที่ต้องมายืนอยู่ที่นี่ในวันนี้ เรายังคงต้องใช้ชีวิตของเราต่อไป ในขณะที่ลูกชายต้องเข้าเรือนจำ ลูกของผมแสดงความสำนึกผิดอย่างยิ่งตั้งแต่แรก ผมไม่รู้จะอธิบายให้ทุกคนฟังได้อย่างไร เมื่อลูกของผมบอกกับผมว่าเขารู้สึกเสียใจจริง ๆ แค่ไหน ลูกของผมบอกว่า หัวใจของเขาถูกทรมาน เพราะเป็นต้นเหตุให้แอนนี่จากไป ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันสิบเอ็ด เรมอนได้รับสารภาพ แต่ปฏิเสธข้อกล่าวหาการล่วงละเมิดผู้เคราะห์ร้ายโดยเจตนา ที่อัยการตั้งข้อหา และในที่สุดเขาถูกตัดสินจำคุก สี่สิบสี่ ปี คาดว่าจะได้รับการปล่อยตัวในปี สองพันห้าสิบสาม เมื่อเขาอายุ หกสิบแปด ปี อย่างไรก็ตาม เรมอนไม่เคยอธิบายเหตุผลว่าทำไมเขาถึงกระทำที่น่าสะเทือนใจเช่นนี้กับทู แรงจูงใจในการก่อเหตุของเรมอนยังคงเป็นปริศนา แฟนเก่าของเรมอนภายหลังก็ได้ให้ข้อมูลว่าเรมอนเป็นคนที่แปลกมาก ตอนที่เพิ่งรู้จักกัน เขาใจดีและอ่อนโยนมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาเริ่มถามฉันเกี่ยวกับรายละเอียดบางอย่างในชีวิตของฉัน เช่น สวมใส่อะไร ทำอะไร คบเพื่อนกับใคร รอลอ หลังจากที่สนิทกับเขาแล้ว ฉันถึงได้รู้ว่า เขาเป็นคนที่ชอบควบคุมมาก ต่อมาตำรวจได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่า เรมอนอาจจะแอบชอบทู แต่เนื่องจากเป็นคนเก็บตัวจึงไม่กล้าบอก ในวันนั้นเขาได้รับอีเมลที่เพื่อนร่วมงานส่งต่อมา เนื้อหาคือทูกำลังจะแต่งงานและจะยุ่งมาก เรมอนทนไม่ได้ที่เธอจะกลายเป็นภรรยาของคนอื่น ในขณะที่เกิดความรู้สึกไม่พอใจ จึงได้กระทำการที่ไม่สามารถควบคุมได้ต่อทูที่ห้องปฏิบัติการ ทูต่อสู้ขัดขืนอย่างเต็มที่ และในที่สุดก็นำไปสู่การเสียชีวิต อย่างไรก็ตาม การที่เรมอนแอบชอบทูเป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น นอกจากผู้เคราะห์ร้ายและผู้ก่อเหตุแล้ว ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่า แรงจูงใจที่แท้จริงคืออะไร ในวันนั้นมีอุปกรณ์แรงดันสูงในห้องปฏิบัติการ ได้ปล่อยไอน้ำออกมาจำนวนมากทำให้เครื่องตรวจจับควันทำงานผิดพลาด ทุกคนในห้องปฏิบัติการต่างก็ตื่นตระหนก ในความสับสนวุ่นวาย เรมอนได้ซ่อนเธอไว้ในกำแพง หลังจากการจากไปของเธอ มหาวิทยาลัยเยลได้จัดตั้งกองทุนทุนการศึกษาชื่อแอนนี่เล เพื่อรำลึกถึงนักศึกษาวิจัยเชื้อสายเวียดนามผู้มีความสามารถคนนี้ พวกเขายังได้กำหนดให้วันที่ สิบสอง ตุลาคม เป็นวันเพื่อรำลึกถึงเธอ เงินที่ผู้คนบริจาคจะถูกโอนเข้ากองทุน ทุนการศึกษาแอนนี่เลของมหาวิทยาลัยเยล ครอบครัวของชูก็ประสงค์ที่จะส่งเงินทำบุญให้กับกองทุนดังกล่าว นี่คือองค์กรที่ช่วยให้เด็กๆ จากชุมชนผู้มีรายได้น้อย มีโอกาสได้ศึกษาต่อในระดับสูง โดยการสนับสนุนค่าใช้จ่าย ของขวัญแต่งงานที่เธอและคู่หมั้นตั้งใจจะซื้อ ก็ถูกเปลี่ยนเป็นเงินสำหรับองค์กรดังกล่าว จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันเก้า ผู้คนหลายร้อยคนได้มารวมตัวกันที่โบสถ์แบทเทล เพื่อเข้าร่วมพิธีรำลึกถึงหญิงสาวผู้มีความสามารถแต่โชคไม่ดีคนนี้ ในพิธีที่กินเวลานานเกือบ เก้าสิบ นาที ญาติและเพื่อนๆจำนวนมาก ได้ร่วมกันจับมือร้องเพลง Amazing Grace ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาเวียดนาม เพื่อรำลึกถึงเธอ ก่อนที่จะส่งเธอไปยังสถานที่พักผ่อนแห่งสุดท้าย ที่เนินเขาเอลโดราโด ใกล้กับแซคคราเมนโต ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันเก้า
ช่วงเวลาที่น้องชายของเธอเรียกชื่อพี่สาวของเขา ช่างเป็นช่วงเวลาที่สะเทือนอารมณ์จริงๆ
ชีวิตคนเราช่างไม่แน่นอน และชีวิตของทุกก็จบลงตลอดกาลในวัย ยี่สิบสี่ ปี เมื่อวัยสาวที่กำลังเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง แผนการและความฝันมากมาย ยังคงค้างคาอยู่ ช่างน่าปวดใจสำหรับผู้ที่จากไป และความเศร้าโศก ความเสียใจอย่างสุดซึ้งของผู้ที่ยังอยู่ เวลาอาจช่วยเยียวยาทุกความเจ็บปวด แต่การสูญเสียครั้งนี้สำหรับคนที่รักทูนั้นมันใหญ่หลวงเกินไป แม้ว่าเธอจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว แต่สำหรับคนที่รักเธอ เธอยังคงมีชีวิตอยู่ในหัวใจของพวกเขาตลอดไป พร้อมกับความทรงจำและช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดที่พวกเขาเคยมีร่วมกัน หลังจากเรื่องราวของชู ความปลอดภัยในโรงเรียนไม่เพียงแต่ดึงดูดความสนใจเป็นพิเศษจากมหาวิทยาลัยเยลเท่านั้น แต่มหาวิทยาลัย วิทยาลัย และโรงเรียนระดับอื่น ๆ ก็ให้ความสำคัญกับปัญหาความปลอดภัยในวิทยาเขตเป็นอย่างมาก เพราะโรงเรียนคือสถานที่บ่มเพาะผู้มีความสามารถ นักเรียนนักศึกษาทุกคนมีความสำคัญต่อครอบครัว สังคม และประเทศชาติ
วิดีโอวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ